มา ผมมีโทเค็นอยู่ ยี่สิบสอง โทเค็นนะเมื่อกี้ ไปเลย สิบครั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบเพชร ออกเลย ครั้งเดียวเลย ครั้งเดียวร้อยโทเค็นมา เฮ้ย เอาดี โอ้โหเชี่ย อันนี้ได้กล่องศพนะครับทุกคน โถ่เอ้ย นึกว่าได้เลยว่า มากระเป๋ามาครั้งที่สองอ่ะ ตอนนี้เราได้ สี่สิบ โทเค็นแล้วนะครับ ปั๊บ บวกอีก สิบเก้า โทเค็นนะครับ หมดไป สามร้อย เพชรแล้วนะครับ ตอนนี้ เอ้ย ผมลืมบอกผม เพชรผมเลย เพชรผมมีอยู่ สามพันแปดร้อย นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้หมดไป สามร้อย เพชรละ มีเพชรอยู่ สามพันแปดร้อย นะ เออ ประมาณนี้ เมื่อกี้หมด สามพัน เอ้ย สามร้อย อันนี้ สี่ร้อยห้าสิบ หุ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย โอ้ย เกมกูค้างเมื่อกี้เราได้กระเป๋านะครับ กระเป๋าเราออกครั้งที่สามนะครับ ทุกคนเนี่ย กระเป๋าเนี้ย นี่เราได้กระเป๋านี้มาแล้ว เราไม่ต้องแลก สี่สิบเก้า โทเค็นใช่ไหม
นี่อะไรหมดไปสี่ร้อยห้าสิบแล้วนะครับทุกคนต่อครั้งที่สี่ อือหือไป ครั้งที่ห้านะครับตอนนี้หมดเพชรไปประมาณเจ็ดร้อยได้ร้อยโทเค็นมาดิครั้งนี้ได้ร้อยโทเค็นเป็นไงล่ะดวงโคตรดีได้ร้อยโทเค็นด้วยครั้งนี้ มาดิครั้งนี้ร้อยโทเค็นมาเฮ้ยหมดไปแล้วหมดไปประมาณเจ็ดร้อยนะครับผมได้สองร้อย
เคนแล้วว่ะ ถือว่าคุ้มอยู่นะ เจ็ดร้อยใช่ปะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ เออ เจ็ดร้อยแหละ ปั๊บ ออกมา โอ้โห ครั้งนี้ได้ สิบห้า โทเค็นนะครับ ไปเลย ที่ได้ร้อยโทเค็นคุ้มจัด
โอ้โหครั้งนี้ได้ยี่สิบว่ะเฮ้ยชุดจะแรกได้ละตอนนี้เราหมดไปประมาณหนึ่งพันเพชรแล้วนะครับผมหนึ่งพันผมได้สองร้อยสี่สิบแปดโทเค็นนะนี่เราจะได้ชุดแล้วเนี่ยไปหนึ่งครั้งได้สี่อัน ประมาณ
พันหนึ่งเหรอ ตีไปเลย หนึ่งพันหนึ่งร้อยอ่ะ นี่เลย หมดประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ตอนนั้นผมมีเพชรอยู่ สามพันแปดร้อย นะ ตอนนี้มีอยู่ สองพันเจ็ดร้อย ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย อ่ะ ไอชุดนี้เลยอ่ะ เฮ้ย แต่ผมดวงดีอ่ะ ผมได้ร้อยโทเค็นอ่ะ มาแล้ว กระต่ายกาแล็กซี่ นี่เลย โคตรจะเท่ แล้วก็สวมใส่ไปเลยนะครับ ได้ number ที่ เก้าพันสี่สิบสี่ นะครับ โอ้ย ถือว่าเลขสวยเยอะ ใส่เลย ใส่เลย หมดไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ